วันนี้หมอสมพงษ์แล้วก็หมอดาวใจนะครับมารับรางวัลจาก Galderma ประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นรางวัล Top 100 ของพรีเมียมคลินิกที่ใช้ทั้งฟิลเลอร์แล้วก็ตัวโบท็อกอังกฤษ Dysport นะครับสูงสุดติด100อันดับแรกของประเทศไทยนะครับซึ่งรางวัลนี้เราได้มากี่ปีติดต่อกันแล้วครับคุณหมอดาว
5 ปีค่ะ
แล้วตัว product ของ Galderma เนี่ยเราใช้อะไรบ้างครับ
สำหรับสารเติมเต็มฟิลเลอร์ Restylane นะคะ เป็นฟิลเลอร์จากสวีเดนค่ะ ไว้เติมเต็มพวกใต้ตาร่องแก้มปาก หรือว่าปรับโครงหน้าต่างๆนะคะ อีกผลิตภัณฑ์คืออะไรคะ
ครับคือตัวโบอังกฤษนะครับหรือ Dysport นะครับก็เด่นในเรื่องของการลดริ้วรอยปรับรูปหน้าลิฟต์กรอบหน้าแล้วก็ทำเรียกว่า Dermalift นะครับ รางวัลนี้นะครับก็เป็นรางวัลการันตีนะครับเป็นคลินิกที่ใช้ของแท้ของมีคุณภาพแล้วก็นำเข้ามาจากบริษัท Galderma โดยตรงนะครับเราก็ยืนยันกับทุกๆคนนะครับเราจะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ยืนยันที่จะรักษามาตรฐานแล้วก็ใช้เฉพาะของดีของแท้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอขอบคุณทุกความไว้วางใจที่คนไข้มาใช้บริการที่ DSclinic นะครับ